ครับผมสวัสดี FC พี่น้องชาว YouTube อีกครั้งครับ ตอนนี้ก็มาถึงหน้างานแล้วครับ มาถึงที่ ให้ ส้มลายมา แก้ไขนะครับแก้ไข เดี๋ยวพาเพื่อนมาดูครับว่า แก้ไขตรงไหนบ้างครับ ก่อนอื่นก็ต้องเอาน้ำออกก่อนครับเพราะว่าระดับน้ำนี่ไหลแรงมาก <laughs> น้ำเต็มบ่อ โอ้ตักแป๊บเดียวเอง ตักเลยมั้ง ตักเอาน้ำออกครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องขุด เอาระดับความลึกให้มากกว่านี้หน่อยนะครับเพราะว่าแมคโครเล็กมันขุดไม่ถึง ความสวยของรอบบ่อได้ครับเพียงแต่ว่าความลึกยังไม่ได้ครับ เดี๋ยวเพิ่มความลึกอีกหน่อยก็ ผ่านเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้บ่อใหญ่คลองไส้ไก่ก็เรียบร้อยครับ เดี๋ยวมีแต่งนิดหน่อยครับแต่งนิดหน่อย พอดีรถแมคโครเราย้ายไปแล้วก็ เสียเวลาย้ายกลับก็เลยให้ทีมงานเสียตินนี่แหละ แวะมาแก้ไขหน่อยนะครับ สมลายเอาน้ำออกก่อนแล้วก็ สำคัญคือต้องเอาน้ำออกก่อนครับ แก้ไขนิดหน่อยครับแก้ไขนิดหน่อย ใช้เวลาไม่ต่ำกว่าประมาณ1 ชั่วโมงนั่นแหละ เขาก็เลยเวลาให้แล้วแต่ยันชู ทำไปเรื่อยให้ถูกต้องตามแบบครับ จะได้ส่งงานกันไวๆ ที่สโลปแล้ว ครับเรามาชมกันต่อครับ หลังจากที่ เจนชูนะครับได้ ทำการปรับระดับความลึกของบ่อนี้ครับ น่าจะให้ความลึกอยู่ที่ประมาณ6 เมตร 6 เมตรได้นะ แล้วก็ ตกแต่งสวยงามนะครับ ตี slope ตีอะไรให้สวยงามครับผม ก็จะออกมาในรูปแบบของโคกหนองนาโมเดลนะครับ สวยงามเลยนะครับ ฝีมือจันชูครับผม ในบริเวณพื้นที่นี้ครับก็ มีเนื้อที่ทั้งหมดอยู่1 ไร่ครับ ที่ทำการขุดเป็นโคกหนองนาครับผม ตอนนี้แค่ตกแต่งนะครับตกแต่งให้เรียบนะครับเพราะว่า แมคโครคันเดิมนั้นนี่เป็นแมคโครเก่าครับ มัน control มันยากครับ control ยากแล้วก็ การควบคุมก็อาจจะไม่สวยเท่ากับรถที่ control ง่ายๆครับตัวนั้นจะเป็น Mark 3นะโคเบโก้ K100 แต่ก็ถือว่าขุดได้ดีครับ เพียงแต่ว่าแมคโคร K100 นี่ บูมอาร์มอาจจะสั้นนะครับอาจจะลงลึกไม่ได้แต่ว่าให้ทีมงาน เซตินได้มา ตกแต่ง มาขุดลงลึกอีกนะครับก็รู้สึกว่าสวยงามไปทีเดียวครับผม แล้วก็ได้ฝีมือจันชูก็ถือว่า แม่เกรด A เลยนะ ขอบคุณไปยัง เซตินด้วยครับผม จันชูตี slope ตีอะไรก็สวยงามครับ บริเวณรอบ โคกหนองนาแห่งนี้ครับเนื้อที่1 ไร่ครับตอนนี้ก็เดี๋ยวทีมงานกำลังทำการสูบน้ำเอาอีกบ่อหนึ่งครับเดี๋ยวพาไปดูครับ บ่อแห่งนี้บ่อใหญ่ครับ ดูจากมวลน้ำแล้วก็ สงสัยจะใช้บุ้งกีตักแล้วก็คงจะไม่ไหวครับน่าจะเสียเวลา เดี๋ยวเราใช้เครื่องสูบน้ำนี่แหละ ตอนนี้ก็ เดี๋ยว ให้ ทีมงานได้ติดตั้งเครื่องสูบน้ำดูก่อน ติดไหมลูกพี่ ต้องใช้สายส่งนะครับเดี๋ยวลอง ต้องสูบน้ำอุ้ยน้ำสวยมากครับ นี่คือ เป็นแหล่งน้ำที่ได้จากธรรมชาติครับ แหล่งน้ำออกมาแล้วครับ เพราะว่าขุดระดับความลึกถึงสะดือแล้วก็น้ำก็เยอะพอสมควรเหมือนกันนะครับพี่น้อง เอา เดี๋ยวให้ชูแต่ง slope มาจากจุดทางนู้นนะครับ ในบริเวณพื้นที่1 ไร่แห่งนี้ครับผมนะ โอ้โหร้อนมากครับร้อนมากครับ ดูว่าทีมงาน โอ้ ทีมงาน <laughs> ติดไหมนี่
โอ้ยไม่ติดหรอกดูมันไม่ติดอ่ะ
ต้องสูบเมื่อวานเอง
เลอ ไหนเอาออนดิ
ไหนนี่ออนแล้วออนแล้ว
เออ เฮ้
นี่แหละ
เอาลงเอาลง
เฮ้
นั่นแหละ เออ เอาลงเอาโชกเอาโชกขึ้นเอาโชก
ไหนโชว์
เออมันมีโชกดิ ดันโชกด้วย เอาดูดแล้วครับ <laughs> ได้ ตัวนี้มันน่าจะดูดน้ำขึ้นเองครับไม่ต้องเทน้ำไหม ไม่ต้องเทน้ำใช่ไหม เออ ไม่ต้องเทบ่ เทแล้วอ๋อ นี่โชค อ๋อเอาไปอะไรอ่ะ น้ำมันไม่เดินบ่อันนั้นกึ่งกลาง เอ้า อะไรวะ
เปิดน้ำมัน
เปิดน้ำมัน มาตัดใหม่ดิ โอ้ เดี๋ยว โชคหน่อย เออ ดันโชคมานี่เหรอ โอเค ตอนนี้เครื่องสูบน้ำติดแล้วครับ สมลายก็ทำงานไปครับ ตกแต่งบริเวณขอบบ่อ ให้สวยงาม โอ้โหเบาเบาเบา ต้องเทน้ำล่อครับสูบน้ำเนี่ย ไปแล้วไปแล้ว เหลือบ่อสุดท้ายครับตอนนี้ต้องสูบน้ำออกก่อนเพราะว่าจะต้องขุดเพิ่มระดับ ความลึกครับให้ได้6 เมตรนะครับ นี่ครับผม เอา ถ้าสูบน้ำออกหมดแล้วก็เดี๋ยว เพิ่มระดับความลึกแล้วก็ ตกแต่งรอบบริเวณ รัศมีของบ่อครับน่าจะเรียบร้อยนะครับน่าจะเรียบร้อยครับ วันนี้ช่างมาคุมเลยเนาะ <laughs> เอาสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ภารกิจวันนี้นี่ต้องทำอะไรบ้างครับนี่หลังจาก
อ๋อ
ชุดแรก
อันนี้ก็คือเป็นการปรับแบบครับผม มีการแก้ไขแบบให้พอดีความลึกมันยังไม่ได้ครับ
อ๋อ ใช่ไหม
ก็เลยต้องมีเรื่องต้องมีการมาปรับ อย่างบ่อนี้ก็ปรับ
อ๋อ
เรียบร้อยแล้วความลึกได้แล้ว
ตรงนั้นความลึกได้แล้ว
คราวนี้ก็มาปรับเรื่องของพื้นที่
อ๋อ
slope
slope เนาะ
ตัวใช่ครับให้มันดู
เพราะว่าเดิมมัน slope ยังไม่ค่อยสวยเนาะ
ใช่ครับปรับให้มันสวยให้มันครับแล้วก็บ่อนี้ก็ต้องให้ได้ความลึก
ให้ได้ความลึกอีก
ความลึกยังขาดอยู่ใช่ครับขาดอยู่เมตรหนึ่ง
อ๋อครับครับ
อาจารย์ชูแกกำลัง ดำเนินการ
<laughs> อาชูนี่มืออาชีพครับ
ใช่ใช่
เออ
สุดยอดฝีมือ
เออ ไอ้โคคันก่อนนะมันไม่ไหวอ่ะมันเก่า
ใช่ใช่ครับ
แล้วก็ control มันก็ไม่ค่อยได้มันก็เลยทำ slope ไม่ค่อยสวย
เครื่องจักรเขา
อืม
แบบไม่ค่อยมีแรง
ใช่ใช่เห็นว่าจองใหม่แล้วมั้ง
ลองจองใหม่แล้วครับ
จองใหม่แล้วแหละคงจะ
ใหม่แล้วครับ
เอามา <laughs> เอามาลุยงานใหม่แหละ เดี๋ยวก็คงจะได้เห็นกันนะครับ ดีครับ อันนี้เป็นพื้นที่
เป็นพื้นที่1 ไร่
1 ไร่เนาะ
แบบ1 ต่อ 3ครับ
1 ต่อ 3
แปลงของพี่มนตรีชมสุข หมู่ 10หมู่ 18
อ๋อ ครับ ครับ
ตำบลลำดวนครับผม
ในตำบลลำดวนเนี่ยมีกี่บ่อครับตอนนี้
ตำบลลำดวน1 ไร่จะมีอยู่4 แปลง
4 แปลง
จะมีอยู่ที่หมู่2แสลงพันธ์ของพ่อเชาทองนำ
ครับ ครับ
แล้วก็หมู่16ที่อมรรัตน์รถหอม
อืม อ๋อ
2 แปลงนี้ขุดเสร็จแล้ว
ใช่แล้ว
ใช่ครับสวยก็ฝีมืออาจารย์ชูใช่
ก็ ส่งงานพร้อมเลยเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็จะลงอีก3 ไร่ใช่ไหมตอนนี้
แล้วใช่3 ไร่3 ไร่ครับ3 ไร่3
อืม
ไร่อีก9 แปลงครับ
3 ไร่ 9 แปลง
ใช่ 9 แปลง
อ๋อ มี3 ไร่ 9 แปลงเลยใช่ไหม
ใช่
ตอนนี้นะ
ใช่ครับ
อ๋อ นี่ครับ ก็ แล้วไม่มีรถขุดของเจ้าอื่นเข้ามา ของานไหม
ตอนนี้ มีของเสี่ยติน
เซติน
ใช่เสี่ยตินแกรับไป2แปลง ยังไม่มีเจ้าอื่นเสนอเข้ามา
อ๋อคือยังก็ยังมีว่างอยู่เนาะ
ใช่ครับ
อ๋อก็คือว่า เดี๋ยวน่าจะรอทีมงานนะครับทีมงานแล้วรถเพราะว่ามันแข่งกับฝนด้วย3 ไร่มันต้องใช้รถวิ่งครับ
ใช่ใช่ ก็ ถ้ามีผู้ประกอบการก็อยากได้ผู้ประกอบการที่เขามีความพร้อม
อ่าอ่า
รถอ่ะอันดับแรกเลยรถอะครับอยากได้เป็นคันมีรถตัว200อ่ะ
ครับใช่ใช่ ครับ
ใช่มันจะเหมาะสมกับงาน
กับงานเนาะมันก็จะตอบโจทย์ได้อย่างลงตัวครับ
ครับผม ใช่ครับ
ถ้ารถใหญ่
เพราะว่าผลประโยชน์มันก็เป็นเราทำงานเพื่อชาวบ้านไงครับ
อืม ครับใช่ใช่ต้องแข่งกับเวลากันเนาะการทำงานนะครับ
ใช่ใช่ครับเพราะยิ่งขุดช้าแล้วก็ทั้งฝนทั้งอะไรเนาะ
นี่ นั่นแหละมันหลายอย่าง
คนที่เสียประโยชน์ก็คือชาวบ้าน
คือไม่ใช่ว่ามันจะเสียผลรถขุดก็เสียผลประโยชน์ด้วยถ้ามันเกิน 2 วัน
ใช่ใช่ครับ
3 วันแล้วมันก็ขาดทุนน่ะ คือถ้าเกิดว่าเราจะทำงานก็ต้องเอาให้พร้อมนะครับ ตอนนี้ก็เดี๋ยวได้จันชูครับ ตอนนี้วัดแล้ว ขนาดความ กว้างของขอบของความลึกอย่างคลองไส้ไก่ลึกเท่าไหร่พี่ตอนนี้
คลองไส้ไก่ตามแบบกว้าง3.50 เมตรลึก2 เมตรครับ
อ๋อครับอย่างคลองเล็กอ่ะ
ตรงนั้นจริงๆ
บ่อเล็ก
ตรงนั้นจริงๆ4.50 เมตร
อืม
แต่ พอมันต้องแก้ก็เลยแก้ขุดไป5
ใช่
เมตรก็ถือว่าชาวบ้านได้ประโยชน์ใช่ครับ
อ๋อเอาความลึก ครับครับอ๋อ นี่ครับ
ตรงนี้ก็คือตอนนี้ก็คือเหลือตรงบ่อนี้
เดี๋ยวบ่อนี้เดี๋ยวเอาน้ำออกก็คงจะ
แล้วก็ปรับแต่ง
เอา
slope ของไส้ไก่ปรับพื้นที่ให้มันดูสวยอ่ะ
ครับ อ่า ใช่ใช่ให้ดูเนียนให้ดูเนียนเนียนหน่อยนะ
ใช่ใช่ดูเนียนครับ
เออ ให้ดูเนียนหน่อยครับ นี่ครับ ก็ อ่ะ ก็หลายท่านก็คงจะได้ความรู้ครับในเรื่องของโครงการโคกหนองนาครับ ก็ ใครสนใจนะครับสนใจอยากจะ ถ้าปีนี้น่าจะหมดโครงการแล้วยัง
หมดแล้วเป็นปีหน้าปี65ครับ
รอปีหน้า ปี65นะเอา
ก็ถ้ามีท่านใดสนใจก็สามารถไปยื่นหลักฐาน
ต้อง
สมัครได้ที่สำนักงานพัฒนาชุมชน
ครับ
อำเภอทั่วประเทศ
อำเภอทั่วประเทศเนาะ
ใช่ครับ
ครับครับ
ใช่
แล้วก็
ในพื้นที่
อืม
ที่ท่านอยู่ครับผม
ครับแล้วมีการอบรม
ใช่ก็จะมีการ ส่งครัวเรือนไปอบรมก่อน5 วัน
อืมครับ
ตามศูนย์ศึกษาพัฒนาชุมชน
อ๋อครับ
ครับผมครับ
ในบริเวณพื้นที่แห่งนี้ครับสามารถใช้ประโยชน์ฮะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อันนี้ลืมใส่แมส
สามารถ ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างครับเรียกว่า เดี๋ยวจะมีต้นไม้มาให้ด้วยเนาะ
ใช่ของ1 ไร่นี้จะมีการสนับสนุนเรื่องของพันไม้พันพืช
พันไม้ด้วยสนับสนุนครับ
ใช่แต่ตัว3 ไร่นี้จะไม่มี
อ๋อขุดอย่างเดียวเนาะ
ขุดอย่างเดียวเลยครับ ใช่ครับ
ก็ปลูกในบริเวณพื้นที่แห่งนี้เนาะ แล้วมีการ ดูแลไหมหลังจากขุดแล้ว
ดูแลอีกคือครัวเรือนจะเข้าร่วมโครงการทั้งหมด5 ปีครับ
อืม
ก็จะมีการพัฒนาให้เป็น